นั้นมันแบบต้องสู้ชีวิตยังไงกับแดด
ครับ คือตอนนั้นอ่ะ ผมต้องออกไปพายเรือกลาง
ทะเล
เขาเรียกว่าน้ำกร่อยปะที่มันเป็นน้ำจืดกับ
อ่าทะเลน้ำกร่อยอ่า
อ่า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 
เป็นทะเลน้ำกร่อยครับ แล้วคือพอเราอยู่กลางทะเลแล้วมันเป็นเรือแบบโบราณ
เออ
เราไม่มีที่เพราะเรามีโดรนด้วย เราไม่มีที่ที่จะเอากันดงกันแดดออกไปทาเลย
อ่า
เราก็ปกป้องกันเองอยู่ตรงนั้น
ป้องกันเอง
มันก็เลยเกิดการไหม้ของแขนเพราะว่าชุดผมมามันเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วพับแขนนะครับ
เออ
อืม
ซึ่งทุกวันเนี้ย
ก็ยังไม่เท่ากันเลย
คนอาจจะไม่รู้สึก แต่ว่าจริงๆนี่คือยังไหม้อยู่ครับคอก็ไหม้
อ่า
นี่ไม่หรอก
ใช่
นี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ผิวจริง
กันแดด
จริงๆไม่แล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้างต่อ
ของเราอันนี้คือ ช้ำลงแล้ว
มันก็รู้สึกว่าหน้าเราลอยอะครับ เอาตรงๆแบบว่าคือพอเวลาคอมันดำแต่ว่าหน้ามันเท่าเดิม
เออเออ น่าร้อย
โอเค
คือหน้าเราผมก็แปลกเหมือนกันว่าหน้ามันไม่ดำขึ้น แต่ว่าคอดำ
ก็คือคล้ายๆเหมือนใช้แป้งผิดเบอร์อย่างนี้เหรอ
เออ รู้จัก
หน้ามันไม่ดำขึ้นแต่คอดำ
ผมใช้เบอร์เดิมนะครับไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ครับ
เออ
อ่าอ่า
ไปถึงแป้งหรือเบอร์
คือกันแดดก็เอาไม่อยู่เนี่ยหรอ
ใช่ เอาไม่อยู่จริงครับ
แดด
แล้วตอนนั้นมัน
มันมันร้อนมากแล้วก็นี่ยังไม่ทันหายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อแล้วครับ
โอ
มันมีแสบไหมต่อเวลามันโดน
้
แสบยังไงอ่ะ
แล้วมันแบบพอมันออกเข้ามาในที่ลม
คือผิวผมมันแปลกมากเลยคือมันมันลอกน้อยด้วยครับ ปกติมันน่าจะกลายเป็นแผ่นๆ
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือก็
เออเออ
ไม่ค่อยลอกแล้วก็ดำนานด้วยครับ
อ่า
ใช่
มันมันถึงแบบเป็นไอ้นี่ไหมลอกไม่ลอกอะไร
ถ่ายละครับ
มันขุย
นี่แหละ
ลอก
ไหมหรือว่า
เป็นขุยแต่ว่าไม่ไม่ได้ลอกเหมือนที่เขาลอกกันเป็นแผ่นๆนะครับ
อืม
อ่า
คือถ้าลอกเป็นแผ่นๆน่าจะหายไวปะมีคนบอก ใช่ครับ
ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการ continue ถ่ายฉากต่อไปไหมอะ
สุดๆครับ
เราจะแก้ปัญหายังไง
สุดๆมัน
ไม่มีความลับอะไรเลย
เรามีเมคอัพที่เลิศอยู่
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ตากล้อง ดี พี เราเก่ง
อ๋อ
ทุกคนพร้อมช่วยเหลือเพราะว่ารู้ว่าทุกคนหนักหมดอะไรเงี้ยครับ
เออ
ต้องใช้ไฟช่วยไหมครับต่อ
ใช่ ถ้าเป็น insert มือก็ ไฟ
อีกเรื่องหนึ่ง
ไฟเต็มอะครับต้อง
โอ้แสดง
เออ
อัดเต็ม
พรุ่งนี้ก็ต้องรับมือกับ
อีก
แดด
พรุ่งนี้เราจะไปทะเลต่ออีกครับ
แดด อ่า
แผลเก่ายังไม่หาย
ใช่ แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะหนึ่งในร้อย
แอบ โอ้
รอได้เลยครับ
แล้วแล้วผู้จัดปลอบใจยังไงช่วย ยังไง
ใช่ผู้จัดได้ช่วยปลอบประโลมเราไหมคะ
โหจริงๆ เวลาเขามาเชียร์เราที่กองเราก็ปลอบใจแล้วครับ
<laughs>
จริง
เขามีบอกอะไรไหมเพราะเห็นพระเอกผิวไหม้ขนาดนี้
เออ
ๆ เขาก็สงสารแล้วครับ ตามระเบียบ
เออ
แต่ว่ามันแก้มมันทำอะไรได้ไม่ได้หรอก ใช่
จริงๆต่อเป็นคนเขาเรียกนะรักผิวแค่ไหนเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างขาวทั้งตัว
ใช่
เอาจริงป่ะผมรักแต่ดูผมแบบถ้าเพื่อถ้าเพื่องานอ่ะ
อืม
ยอมทำ
สุดเต็มที่
เออผมก็ดูแลกได้หมดแบบ
เต็มที่
โอ้โห
แต่จริงๆถ้าแบบในพรีเซนเตอร์ผมนอกจากกรุงเทพ นอกจากกรุงไทยแอคซ่าแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ช่วยดูแลผมได้
เออ
ก็คือ เอส พี เอฟอะไรอย่างนี้เข้าได้ใช่ไหม
ยังมีที่ว่าง
เออ
เอส พี เอฟ สิบห้าสิบ
กันนงกันแดด
กันดงกันแดด
อะไรอย่างนี้
สุดๆครับ
ได้หมด
โอ้ยขายงานเลย
พร้อมประโลมใช่ไหมครับคุณ
พร้อมพร้อม
พร้อม
ก็
อาบ
ประโลม
ผิวผิวผมพร้อมลงมาก
เออ
เออ
อ่ะแล้ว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 พรุ่งนี้ที่จะต้องไปลุยแดดใหม่นี่เตรียมตัวยังไงไหมเพิ่มเพิ่มพิเศษยังไงไหม
<laughs> พร้อมไหมคะ
ๆก็จริงๆก็เตรียมแล้ว แต่ถ้าลูกค้าไหนอยากเข้าอีกก็เข้าเลยครับ
อันนี้คือหมายถึงอันนี้หมายถึงลูกค้า
อันนี้เรียกลูกค้ากันแดดอยู่นะ
ล้อเล่นล้อ
เออ
เอ
เล่น
ไม่ไม่จริงๆพอถ่ายใกล้จะจบแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
อ
ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราถ่ายได้ช้าครับ
อืม
อ่า
แต่พอวันที่เนี่ยโค้งสุดท้ายจริงๆอีกไม่เกินสองวีคจบแล้วแน่นอน
อืม
ใจหาย ใจหายกันทั้งทีมทั้งพี่ย่าทั้งทีมแบบเพื่อนๆนักแสดงในกองอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วทุกโปรเจกต์เวลามันนานนะครับมันผูกพันหมดแหละคือทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดแล้วมันมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราต้อง keep ไปไหนมาไหนด้วยกันหรอกแต่สุดท้ายแล้วมันชัวร์ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเราแบบไม่ใช่คนไม่รู้จักกันนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
เพราะในส่วนของผู้จัดเขาก็สู้เต็มที่เพราะทั้งอากาศเปลี่ยน
สู้
ร้อนนู่นนี่นั่นเขาทำทุกอย่างเพื่อ
ผมพูดจริงว่าการที่กองนี้มาเปิดในปีที่อากาศเป็นแบบนี้
เราอย่าบอกอะไร
<laughs> อย่าบอกอะไรสิ
ผมกล้าพูดเลยว่าเชื่อผมเถอะ
เออ
ทุกคนน่ะ
มันจะมา เออ
เขาหลุดเกินคำว่าเต็มที่ไปแล้ว
โอเค
มันมันมากกว่าเต็มที่จริงๆครับเพราะว่าเราเจอช่างกองทั้งช่างไฟรวมถึงหน้าที่อื่นที่
เออ
heat stroke ในกองเลย
อ่าใช่ใช่
ซึ่งแบบสุดท้ายแล้วมาตรการมันก็ต้องมากขึ้นอ่ะแล้วแบบแต่ถามว่าไม่ถ่ายได้หรอก็ไม่ได้อีกแฟนๆก็รออยู่อีก
เออ
ทุกคนคิดถึงคนดูหมดทุกคนรู้สึกว่าอะไรก็ได้แต่ทุกคนต้องไม่ได้ดูมันช้าลงอย่างเช่นแบบทุกคนบางคนบอกว่าโอ้ยปีหน้าแน่ใจเย็นๆ
อ่า
เออ
เราเต็มที่อยู่
เออ
ถ้ามันปีนี้ได้เราก็อยากปีนี้แน่ครับ
อย่างพรุ่งนี้ทะเลที่ไหนภาคกลางภาคตะวันออก
อาจจะค่อนไปทางใต้ป่ะครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่ที่เดิม
แต่ใต้ไม่ลึก
อ่า
อ่า
ใต้ตื้นๆ
อ่
<laughs> ใต้
ไปจืด
าโอเค
ตื้นๆครับ
ประจวบ
อาทิตย์หน้าแดดแรงแน่นอน
อ่า
แดดแรงเตรียม แต่ไม่คิดว่าไม่แรงเท่าครั้งรอบนั้นใช่ไหม
ก็ อ๋อเท่าที่ถาม location มาไม่แพ้กันแน่นอนครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมก็มีการต้องเตรียมตัว
เออ
เออ
เราก็ได้ถามถึง
เออ
ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีขึ้นเลย
อากาศ location เพราะเราคิดว่าแบบหุ้ยล่นมาตั้งเยอะ
อ่า
เออ
อ่า
อากาศดีขึ้นแน่เลยเขาบอกว่า
แต่ก็เปล่าเลย
อากาศเท่าเดิมครับผม
โอ
จริงๆอ่ะอันนี้คือการทำงานที่ที่สุดเลยมะที่มันต้องท้าทายกับระบบของธรรมชาติ
้
จริงๆผมว่าในแง่อากาศร้อนสุดจริงๆครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ผิดที่แค่ costume ที่เราเจอนะผมว่ามันคือสภาพอากาศที่สุดท้ายเราก็เลยยังรณรงค์แหละว่าช่วยเถอะร้อนจนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับ
แล้วถ้าอ่อนมาก็คือจิ้นกับพี่ย่าแน่นอน
เอาจริงป่ะที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นเกียรติมากๆกับพี่ย่าเพราะว่าใครที่ตามผมตามงานผมมาผมชอบทำงานแนวนี้มาตลอดคือการที่แบบสุดท้ายแล้วผมกับพี่ย่าทุกคนจะเห็นว่าเราขายงานกันจริงๆอะ
เออ อืม
เราเราขายสิ่งที่เราตั้งใจทำมันอย่างสุดหัวใจจริงๆส่วนอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเราเชื่อมั่นว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของมัน
เออ
แล้วเราเชื่อว่าคนที่รู้สึกตามโดยคนที่รู้สึกตามเราได้เขาจะมีสติแบบหมายถึงว่าเพราะสุดท้ายแล้วอะทุกคนมีชีวิตของตัวเองอะ
เออเออ
แล้วผมก็เคารพชีวิตทุกคนใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาเนาะจากการแสดงล้วนๆ
ใช่ ใช่เอาจริงผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงๆนะที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ
เออ เออ
แล้วนี่ผมก็ไม่ได้กลับมาเอ่อช่วยงานที่สามนานมากๆนี่ก็เป็นแบบอีกครั้งหนึ่งที่ฝากด้วยนะครับ
ภูมิใจช่องสามภูมิใจ
ฝากเชียร์พวกเราด้วย
เออ
ใช่
อ่ะอีกหนึ่งคนสนิทของเราค่ะพี่แอฟตอนนี้เขาดูแบบว่า in love มากค่ะคุณต่อค่ะ
ครับ
เออแซวเขาไป
ในฐานะที่เราเป็น
มันหยุดมันหยุด
บ้างหรือเปล่าคะคุณ
ผู้กุมความลับ
ไม่อยู่แล้ว
เขาเขาอาจจะ
มาก่อน
in love ผม in work อยู่ครับก็เลยแบบว่าเลยอาจจะ
โอ้
ทำไมเข้าตัว
ไม่ไม่หมายถึงว่าคือเราเราไม่ได้ follow จริงๆเพราะว่า
เออ
ตอนเนี้ย เอาจริงพี่เหรียญเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากพูดถึงโปรเจกต์นี้แต่ว่า
อืม
คือการุญยฆาตรอผมอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ผมจำเป็นจะต้องรีบ
โฟกัสมัน
โฟกัสหนึ่ง
ไม่ได้ไป
มันเยอะนะ
ในร้อยใช่
concentrate กับเรื่องของใคร
ใช่
แหม
อ่าปล่อยให้พี่เขานำหน้าไปก่อนเลยใช่ไหมคะเรื่อง in love
ครับ แน่ใครจะบอกว่า พาผมออกได้ผมไม่ออกหรอก
เอ้ย
in work ครับ in work in work ครับ
เออ
เอออ่ะเราในฐานะผู้เป็นกุมความลับเขามานานไงพอเขาเปิดตัวมาแล้วแบบเฮ้อสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สุดท้ายก็ชีวิตคนทั่วไปครับ หมายถึงว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเอง แล้วเราก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
เออ
ดีใจไปกับเขา
เออ
อืม
เห็นพี่สาวมีความสุขเขามีความสุข
แล้ว ก็ ไม่ว่าเขาจะดีใจหรือเสียใจเราแค่ร่วมไปกับเขา
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเกินเขาอะคือผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะพอดีสุดในการที่
อืม
เราอยู่ด้วยกันแล้วเราน่าจะยิ้มให้กันไปได้ตลอดใช่ครับ
ให้พี่สาว in love ไปเนาะ
เขา in love จริงเหรอ
เราก็ in work เราก็ in
In work in
เขา in love
work
อินเวิ
จริงเหรอ
เรา
ร์กไง
love อยู่ love you love you เขาไป
in love จริง in love อยู่
in work in work
งานเป็นมง fan meet กันเขามา
ธนภพ in work นะครับ
เออ
<laughs> ได้แฮชแท็กใหม่แล้วเหรอ
แล้วฝากถึงพี่แอฟไหมคะ
ธนภพ in work
wait for support อยู่ <laughs>
เออ